ฝนตกครับ ฝนตก เพิ่งหยุดนะครับตอนนี้ ต้นทุเรียนนะครับ เอาลงไว้รอบๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นลำธารนะครับ ลำธารนะครับ หน้าฝนนะครับ จะแห้งก็จริงๆก็เมษาเนี่ยแหละครับ ก็แห้ง ลำธารไปนี้นะครับ พอดีไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ก็เลยดูไม่สวย ก็จะไหลมาจากเขาทางนู้นนะครับ ไหลลงมานี่ ออกไปทางนู้นนะครับ อันนี้อยากมากางเต็นท์เล่นก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็มีลานกางเต็นท์นะครับ ต้นทุเรียนครับ ต้นทุเรียนก็ปลูกไว้รอบๆบ่อนะครับ มันตายก็ซ่อมแซมกันไปนะครับ เราไม่ได้ทำธุรกิจทางด้านทุเรียนนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นที่พักนะครับ สองห้อง มีเทอเรสนั่งเล่นฝั่งนู้นนะครับ อันนี้เป็นครัวนะครับ ครัวไทย ด้านหลังก็เป็นเขานะครับ เป็นเขาเลยนะครับ และที่ด้านหลังของเราตรงนี้ก็เป็นพวกสวนทุเรียนกับสวนส้มโอนะครับ รอบๆบ่อก็จะเป็นต้นมะพร้าวนะครับ ระวางระบบรดน้ำไว้หมดแล้วนะครับ ทางพื้นที่เลยครับ ถ้าน้ำเยอะๆก็จะเป็นธารไหลมาจากทางนู้นเลยนะครับ น้ำใสเลยนะครับ อันนี้เขตที่เรานะครับ อันนี้ก็ทุเรียนครับ ที่ว่างตรงไหนก็ลงทุเรียนเอาไว้ แทงเก็บน้ำครับ อันนี้ทำห้องน้ำไว้สามห้องนะครับ เป็นชักโครกหนึ่งห้อง เป็นห้องอาบน้ำเปล่าๆหนึ่งห้อง แล้วก็เป็น เอ่อ แบบนั่งยองหนึ่งห้องนะครับ อันนี้เป็นครัวนะครับ มีหน้าต่างเปิดได้สามด้านนะครับ อันนี้แก้วมังกรครับ ปกติเราจะมีซุ้มตรงนี้นะครับ แต่ว่าพอดีลมมานะครับ แล้วไม้มันก็หักไปนะครับ ก็เลยเอาออกไป ครับมันก็ต้นทุเรียนครับ
ต้นนี้ รอดเฉยนึกว่าจะตาย งามเฉย
ต้นไหนต้นไหน
ต้นที่
ต้นนี้ใช่ไหม ต้นนี้ปลูกเม็ด อันนี้เพื่อนมาฝากไว้ นะครับ
ใบแตกเป็นพวงเลย
ที่ยังไม่ได้เก็บไปนะครับ ก็ประมาณนี้ ปีนี้กิ่งเยอะครับ ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลย ครับ ต้นโล้นๆเนี่ยเราเก็บไปหมดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเก็บไปหมดแล้วนะครับ อันนี้มัน เอ่อ วันที่สิบพฤษภา ครับ อันนี้ก็มีหมอนทองที่หลงเหลืออยู่นะครับ ด้านรั้วเราก็จะปลูกเป็นชะอมหมดเลยนะครับ ชะอม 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 ยาวขึ้นไปถึงตีนเขานะครับ นะครับ ดูว่าจะปลูกไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็ เนื่องจากไม่ได้วางแผนมาก่อนนะครับ ของเราจะสโลปขึ้นไปนะครับ เป็นเขาไปเลยนะครับ แต่มีโฉนดนะครับ
ดูความใบ ความใบแตก
นี่ที่ยังหลงเหลือจากการเก็บไปนะครับ ก็ พอมีบ้างนะครับ ต้นนี้เหลือไหม
เหลืออยู่ ลูกหนึ่งสองลูก
โอ้ลูกใหญ่ยังเหลืออยู่นะ
อันนี้
นี่
อันนี้ อันนี้ลูก
ปกติมีเงาะด้วยนะครับ แต่ว่าตัดออกไปแล้วนะครับ
อันนี้หลายลูกโลเหลือแต่ลูกปลาย อยู่เนี่ย
อ๋อต้นนี้ยังเหลือหลาย
ดูแน่นๆอยู่นะ
ครับ สวยๆตัดออกไปหมดแล้วนะครับ เหลือที่ไม่สวย ก็เอาไว้กินเองนะครับ ต้นไหนที่หักต้นไหน
มาอีกแล้วเนี่ย หลบไม่ทัน ไม่เหลือลูก โอ้
ครับวางระบบน้ำไว้ทุกต้นนะครับ น้ำก็สูบเอาจากบ่อเรานะครับ ไม่แห้ง มีรดทั้งปีนะครับ
อืม อืม
ต้นนี้ยังพอเหลืออยู่ นะครับนี่ก็เป็นขอบ ขอบที่ของเรานะครับก็จะ ต้นหมากยาวขึ้นไปนู่นเลยครับ แล้วก็ลงมาอันนี้บ้านคนคนสวนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณขอบนี้นะครับสุดไปถึง ทานน้ำนะครับ ที่ด้านข้างฝั่งนี้ก็เป็นที่ที่สาธารณะนะครับ สาธารณประโยชน์ ซึ่งไม่มีใครมาลุกล้ำนะครับก็เหมือนตรงนี้เราอยู่เงียบๆนะครับ เอาลอง
แซมไว้ใหม่เป็นต้นละ
ลองขึ้นไปดูส้มดิ ตรงแถวนี้ก็ทุเรียนแซมไว้หมดเลย นะครับ ตอนแรกๆเรามีจุดประสงค์เพื่อ ปลูกไว้ทานเองนะครับ แล้วก็ให้คนสวนมาปักปักปักไว้ มันก็เลยไม่ได้เป็นทิวเป็นแถวเท่าไหร่นะครับ พอเราเข้ามาดูเอ๊ะทุเรียนเราเยอะแล้วนี่นะครับ ก็เลยมาจัดการ ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ร้อยกว่าต้นแล้วนะครับ รวมรวมรวมต้นขนาดนี้ด้วยนะ นับทุกต้นนะครับ น่าจะร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบต้นละ ปลูกแอบไว้ในส้ม นะครับพอดู ว่ามันโตแล้ว ต้องการแสงแดดมากๆแล้วก็ตัดส้มออก นะครับ มันจะกลายเป็นสวนทุเรียนทั้งหมดนะครับ ครับมีท่อน้ำเดินทุกทุกต้นนะครับ นะครับบางทีก็ปลูกคู่บ้าง บางทีก็ปลูก ต้นเดียวบ้างนะครับ แล้วแต่วันไหนไปดู YouTube มา ว่าเขาปลูกแบบนั้นดีปลูกแบบนี้ดี ก็ลองตามเขาดูนะครับ ตรงตรงกลางนี้จะเป็นท่อเมนนะครับฝังอยู่ใต้น้ำเอ้ยใต้ดินนะครับ ครับช่วงนี้จะเป็น slope นะครับ slope slope ขึ้นไป เหมือนขึ้นเขา อันนี้ก็เป็น พี่คนสวนนะครับเขาก็ เก็บ ผลไม้ให้เราอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นขวดดักแมลงแมลงวันทองนะครับ ได้เยอะไหมอ่ะ
ได้เข่งหนึ่งได้ อุ้ยแต่มันไอ้นี่ เนี่ยมัน แก่ช้ำหมดแล้วอะ
มันเลยเวลาแล้วมั้งเราไม่ได้มา
แต่ว่ามันหวานดีมันถูกผลนะ
ต่อให้กูได้เปล่า
ขึ้นได้อยู่แล้วไม่ต้องพูดมาก
นี่นะครับ เรามีทุเรียนแทรกอยู่ทุก ทุกช่องว่าง ต้นสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ ส้มก็จะมีพ่อค้ามาขอเก็บเองนะครับ เราก็มีหน้าที่สูบน้ำ ขึ้นมาลดใส่ปุ๋ยบ้างนะครับ ทุเรียนกำลังงามครับตอนนี้ ใส่ปุ๋ยบ้างอะไรบ้าง ดูแลมันบ้าง นะครับ ก็ พอได้เป็นค่าคนสวน ให้มัน อะไรอะ บริหารตัวมันเองนะครับ นี่ ทุเรียนเหมือนกัน มีทุกช่องครับ ที่สวนก็จะพยายามบอกคนสวนให้เขา ตัดหญ้าอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ฉีดยา นี่ครับ ตอนนี้เริ่มใหญ่มากแล้ว เดี๋ยวก็ต้องตัด ตัด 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 ตัดส้มออกนะครับ มีทุกร่องครับ ทุเรียนมีทุกร่อง มีทุกช่องว่าง อ่า อย่างตรงนี้ก็ตัดส้มทิ้งไปแล้ว ตรงนี้โล่งเลย นะครับ ต้นนี้งามเลย ต้นอวบ อันนี้เป็นที่ของลุง ข้างๆนะครับ ลุงกับป้า แล้วก็จะยาวของเราก็จะ เตียนๆแบบนี้นะครับ เราพยายามรักษาความสะอาด นี่เพิ่งต้นเล็กๆนะครับ ทุเรียนก็เพิ่งได้มาปลูกไปปีนี้แหละนะครับ ฝนเพิ่งตกไปนะครับ ไม่ค่อยได้ฉีดยาฆ่าแมลงครับ เราจะใช้ อะไรอ่ะ พวกล่อแมลงครับ เข้ามาใน ในขวดเองนะครับ ตรงด้านหลังนี้ก็จะเป็น คล้ายๆ ที่มันลงไปเป็นบ่อน้ำตรงนี้ครับ แต่ว่าลึกมาก นะครับ เห็นว่า หลายปีมานี้ นานแล้วล่ะ นะครับ มีช้างอะไรลงมาด้วยนะครับ มาเป็นฝูงเลยทีนี้ก็เจ้าหน้าที่อุทยานก็ทำการ กั้นรั้วกั้นอะไรแล้วก็ไม่เคยมาเห็นอีกเลยนะครับ ห้าหกปีแล้ว ในเขตของเราก็จะเป็น รั้วลวดหนามกั้นนะครับ ฝั่งนี้ ดินดีครับ ปลูกอะไรก็งาม ที่ด้านหลังสวนก็จะเป็น เส้นสาธารณะเหมือนกันนะครับ เป็นเส้นแต่ว่าดูตอนนี้เหมือนจะไม่เป็นทางเท่าไหร่ เพราะไม่ค่อยมี ชาวบ้านสัญจรนะครับ ตรงนี้เป็นส้มเก่านะครับ ก็เลยตัดออกไปละ เป็นต้นทุเรียนแทน ได้ง่ายว่าถ้าตัดส้มออกทิ้งหมดเลยนี่ก็เป็นสวนทุเรียนเลยนะครับ อ่าของเราสุดแค่นี้นะครับ แค่เปิ๊บแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ ไอ้ฝั่งนี้เป็น ที่บอกนะครับที่สาธารณะ ก็จะไม่มีใครมาบุกรุกนะครับ ก็จะไม่มีใครมา วุ่นวายกับเรานะครับเหมือนกับว่าเป็น private เลยนะครับตรงนี้ แต่ก็อยู่ในหมู่บ้านนะ หมู่บ้านแก่งจอหมู่สี่นะครับ ครับมันมีร่องน้ำอยู่ตรงนั้นครับ ไม่เคยลงไปดู ครับก็เป็นที่สาธารณะก็ไม่เคยไม่มีใครอยากเข้าไป ครับของเราจะเป็นทิว ทิวของต้นหมากนะครับยาวไปเลย นะครับพอสุดมาฝั่งนี้ปุ๊บก็เป็นสาธารณะแล้ว นะครับแต่ว่าผมอาศัยเป็นทางเดินอยู่นะครับขอบขอบบางทีก็รถ เข็นส้มโอลงไป อันนี้ต้นสตอนะครับ นี่นะครับช่องว่าง ตรงไหนปลูกทุเรียน หมดเลยนะครับ ส้มเก็บเดือนละประมาณสองครั้งนะครับ ทยอยกันออกก็มี อะไรอ่ะพ่อค้าคนกลางเขามาขอเก็บเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ มีหน้าที่ รับเงินโอนอย่างเดียว
นี่คือมันมีซับ
อันนี้เป็นหน้าผา ก้อนหินนะครับตรงนี้ก็จะ ตรงนั้นก็จะมากางเต็นท์ได้นะอยากกางในป่า ตรงลานตรงประมาณนี้ครับ
มันสุกอ่ะ
โย
ครับเนี่ย
เออทุเรียนเราร้อยสี่สิบต้นได้ยัง
น่าจะได้อยู่มั้ง
เราปลูกเพิ่มปลูกเพิ่มจากร้อยกว่าต้นใช่ไหม
ครับ
ร้อยสี่สิบต้นน่าจะได้แล้ว
เหลืออยู่ประมาณสามร่องสามร่องกว่า ที่ยังไม่ได้ปลูกไว้
ก็ดูงามดีนะ
ครับเป็นไง
ครับลงมาถึงด้านล่างนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านคนสวนนะครับเราแยกสถานที่เอาไว้ ในส่วนรอบๆบ่อน้ำที่เรา ใช้พักผ่อนเวลามาที่สวนก็ จะเป็นทางปูนรอบเลย ครับทางปูนรอบเลย วันนี้ก็จะดูรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตก แล้วก็ในส่วนนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะครับ ไม่ได้แต่งนะครับ ไม่ค่อยได้มานะครับ อันนี้นะครับที่ว่าเป็นบ่อน้ำสาธารณะ นะครับ สามารถสูบน้ำ จากบ่อเนี้ยขึ้นมานะครับ เข้าบ่อเรานะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็นโซลาร์เซลล์ไว้ ดูดได้ทั้งวัน อันนี้ก็จะเป็นธารน้ำ ครับ ถ้าหน้าฝนนี่ก็มาเต็มนี่เลย มาเต็มเลยนะครับ ขอบตะไคร่นู่น อันนี้ฝนตกแค่แป๊บเดียวนะครับ น้ำไหลเต็มเลยนะครับ เนื่องจากมันเป็นที่สาธารณะนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใคร อะไร ปรับปรุงทัศนียภาพ ให้ดูน่ามองนะครับ เรื่องน้ำไม่ต้องห่วงครับ ตรงนี้ก็ มีทั้งปีแน่นอน ครับน้ำก็จะไหลมาจากช่องเขาตรงนี้ เป็นตาน้ำออกมา ทางหมู่บ้านเขาก็เลยเลือก ที่จะตั้งเครื่องสูบน้ำ กรองน้ำ ส่งให้ทั้งหมู่บ้านตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นบ่อปูนที่ทางหมู่บ้านก็ทำไว้ เพื่อที่จะรองรับน้ำมาจากทางข้างบนนะครับ อันนี้ในส่วนพื้นที่สาธารณะแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับของทางสวนนะครับนี่บางทีชาวบ้านเขาก็มาสูบน้ำต่อท่อเอาไปทางด้านฝั่งบ้านของเขานะครับ เพื่อใช้งานคือเป็นน้ำส่วนรวมอะครับ ก็ใครจะใช้ก็ใช้ แต่เผอิญว่าที่ของเราอยู่ใกล้แบบชิดกันเลย ก็ได้เปรียบตรงนี้นิดนึงตรงนี้ก็บ่อนะครับ น้ำไม่มีแห้งไฟฟ้ามีให้ใช้นะครับ เรามีหม้อไฟฟ้าของเรา น้ำประปามี น้ำที่ใช้รดในสวนมีทั้งปีนะครับ สำหรับการเพาะปลูกกลางคืนตรงนี้จะหนาวนะครับ ยิ่งหน้าหนาวนี่หนาวมากเลย ยิ่งหน้าร้อนก็ไม่ได้ร้อนจนนอนไม่ได้นะครับ เย็นสบายๆ เพราะว่าอยู่ในในหุบเขาเลย ในหุบเขาเลย อันนี้นะครับเป็นบ้านไม่ใช่เป็นพื้นที่ยกสูงขึ้นมาอยู่บนต้นไม้นะครับ ก็เอาไว้นั่งเล่นกางเต็นท์ มีปลั๊กไฟนะครับต่อไว้ให้แล้ว อันนี้ก็ขอบขอบนะครับ ที่ว่างปลูกทุเรียนที่ว่างปลูกทุเรียนนะครับ ระบบน้ำก็วางไว้รอบบ่อนะครับ
จะได้ไม่ติดมาก บอกไปไว้นะ
บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ก็จะมีหมอกรอบๆเขานะครับ